สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับครูภาษาไทยหัวใจเกินร้อยจากกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สามค่ะสำหรับในวันนี้นะคะเราจะเรียนเรื่องของ การพูดแสดงความคิดเห็นค่ะเด็กๆ เป็นยังไงคะเดี๋ยวเราไปชมกันค่ะ ในเรื่องของการพูดแสดงความคิดเห็นนะคะ ก็คือการพูดแสดงความรู้สึกความเห็นของตนต่อสิ่งใดสิ่งหนึ่งหรือเรื่องใดเรื่องหนึ่งจากการอ่านการดูการฟัง เป็นการพูดที่ผู้พูดต้องพูดอย่างมีเหตุแล้วก็มีผลค่ะ ข้อควรปฏิบัติในการพูดแสดงความคิดเห็นมีอะไรบ้างค่ะเด็กๆก็คือจะต้องฟังอ่านหรือดูเรื่องที่ต้องพูดแสดงความคิดเห็นอย่างตั้งใจ ทำความเข้าใจกับเนื้อเรื่อง หาข้อมูลเพิ่มเติม ใช้ความคิดพิจารณาหาเหตุผลเพื่อประกอบการแสดงความคิดเห็น มีความยุติธรรม ไม่เข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ไม่นำอารมณ์ชอบหรือไม่ชอบส่วนตัวมาเกี่ยวข้อง พูดอย่างมีมารยาท ใช้ถ้อยคำที่สุภาพ เรียงลำดับเรื่องที่จะพูดให้ดี ไม่ให้เกิดความสับสน ไม่พูดให้เกิดความขัดแย้งกัน แล้วก็สุดท้ายก็คือพูดให้ตรงประเด็นนั่นเองค่ะเด็กๆ ทีนี้ ก่อนที่เด็กๆจะพูดแสดงความคิดเห็นคุณครูก็จะให้เด็กๆชมคลิปวิดีโอหนึ่งคลิปนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเปิ้ลนะครับ ผมเป็นคนที่ชอบเล่นกีฬาเฮฮาบ้าๆบอๆครับ แต่แล้วก็มีสิ่งที่ทำให้ชีวิตผมเปลี่ยนไป ป้าน้ำสิบบาท จะหาเงินมาจากไหนวะเนี่ย ตั้งสองหมื่นแม่ครับ
เปิ้ลแม่กำลังยุ่งนะลูกไปหยิบเอาเลยเอาเงินใช่ปะอยู่บนหลังตู้เย็นนะคะ
อ่ะ น้ำ ร้อนๆแบบเนี้ยรอนานคงจะหิวแย่ เฮ้ยทำไมทำหน้าอย่างนั้นน่ะ คิดว่าพี่จะใส่ยานอนหลับลงไปเหรอ ถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวพี่กินให้ดูก่อนก็ได้นะเว้ย อ่ะ
สิ่งที่ผมดื่ม ไม่ใช่ยานอนหลับ แต่เป็นยาปลุกเซ็ก และมันโกหกผม
อ้าวเปิ้ลเป็นไรทำไมหน้าตาดูเหงาๆฮะ
พี่เปิ้ลมีเรื่องจะปรึกษานิดหนึ่ง
อะไรอะเอาดิปรึกษามาเผื่อพี่ช่วยอะไรได้
สมมติว่าวันหนึ่งพี่มีคลิปหลุดพี่จะรู้สึกยังไงครับ
เรื่องคลิปนั้นใช่ไหม
ใช่ครับ
เฮ้ยไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวทุกอย่างมันก็ผ่านไปเปิ้ลยังมีครูมีพี่มีครอบครัวของเปิ้ลอยู่นะ สุดท้ายอ่ะคนร้ายมันต้องโดนจับอยู่ดี
จริงเหรอพี่
จริงดิแค่ตอนเนี้ยเปิ้ลอ่ะทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดก็พอแล้วตั้งใจเรียนเข้าใจปะ
ครับ
โอเคนะ
ครับ
ค่ะ จบไปแล้วนะคะเด็กๆ คลิปวิดีโอเรื่องนี้นะคะ ทีนี้ก็เด็กๆจะต้องสรุปค่ะ เรื่องราวที่เราได้ชมจากคลิปวิดีโอไปนะคะ โดยใช้เทคนิคเช่นเดียวกับการอ่านจับใจความหรือการเขียนแผนภาพโครงเรื่องนะคะ ก็คือใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไรอย่างไรนั่นเองนะคะ ก็จะต้องเอาข้อมูลนี้ออกมาให้ได้ว่าในคลิปนี้มีใครอยู่บ้าง มีเหตุการณ์อะไร สถานที่เกิดที่ไหนนะคะ ช่วงเวลาอะไรแล้วผลของเหตุการณ์เป็นอย่างไรนะคะ ทีนี้ค่ะ คุณครูก็ จะถามคำถามกับเด็กๆนะคะ หลังจากที่ได้ชมคลิปวิดีโอนี้ไปแล้ว ถ้านักเรียนเป็นคน ข่าวนี้นักเรียนคิดว่ามันเกี่ยวข้องกับนักเรียนหรือไม่นะคะ แล้วก็เกี่ยวข้องอย่างไรนะคะ ตรงนี้ เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับเด็กนักเรียนคนหนึ่งใช่ไหมคะ เป็นผู้ชายแล้วก็เขาโดน เอ่อ คนร้ายนะคะ อัดคลิปวิดีโอในระหว่างที่น้องกำลังอยู่ในห้องน้ำแล้วก็ขู่ เรียกเอาเงินอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเป็นเด็กๆ เด็กๆจะคิดยังไงนะคะ เดี๋ยวคุณครูมีใบงานให้นะคะ ต่อไป ข้อที่สองค่ะ ก็คือถ้าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับตัวนักเรียนเอง นักเรียนจะมีวิธีการแก้ไขปัญหานี้ อย่างไรบ้างนะคะ อันนี้ก็จะให้วิธีการเรียนของเราในชั่วโมงนี้ก็คือหลังจากที่เด็กๆชมคลิปวิดีโอแล้ว เด็กๆก็จะเขียนข้อคำตอบเนี้ย ลงในใบงานก่อนนะคะ จากนั้นเนี่ยเราจะให้เด็กๆออกมานำเสนอพูดแสดงความคิดเห็นที่หน้าชั้นเรียนนะคะ ทีนี้ก่อนที่จะไปถึงขั้นตอนของการพูดนำเสนอเด็กๆต้องเขียนลงไปในใบงานที่คุณครูจัดให้ก่อนนะคะ แต่ในวันนี้เป็นเรื่องของการละเมิดสิทธิ คุณครูก็เลยเพิ่มความรู้เสริมความรู้ให้เกี่ยวกับเรื่องราวของเรานะคะ ที่เกี่ยวข้องกับเด็กนักเรียนนะคะ ในเรื่องของร่างกายของเรานั้นเนี่ย เราเนี่ยเป็นเจ้าของค่ะ อวัยวะสงวนต่างๆ เช่นปาก หัวนม หน้าอก อวัยวะเพศต่างๆเหล่านี้ ไม่มีใครนะคะ มีสิทธิ์มาจับต้องหรือมาสัมผัสอวัยวะดังกล่าวของเราได้ หรือเอาข้อมูลอะไรของเราไปเผยแพร่นะคะ เอ่อ แม้แต่ตัวนักเรียนเองก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะแบบสัมผัสอวัยวะส่วนตัวของเพื่อนหรือของเด็กคนอื่นนะคะ แล้วก็ใครก็ตามที่ มีการมาสัมผัสหรือว่าแตะต้อง อวัยวะที่เป็นของสงวนของเราเนี่ยนะคะ ที่ไม่ใช่เหตุผลทางด้านสาธารณสุขหรือว่าทางอนามัยหรือทางการแพทย์ในเรื่องของการรักษาอย่างเงี้ยค่ะ ก็ ถือว่าเป็นการทารุณทางเพศนะคะ ขอเน้นย้ำเลยว่าให้เด็กๆรู้ว่าไม่ใช่พฤติกรรมที่ทุกๆคนเนี่ยจะต้องมาสามารถคุกคามหรือว่ามาทารุณทางเพศกับเราได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย วิธีการคือนะคะ เด็กๆจะต้อง เอ่อแจ้งนะคะ หรือบอกกับคนที่เราเชื่อถือได้นะคะ อย่าเก็บไว้เป็นความลับค่ะ ถ้ารู้สึกว่าไม่สะดวกใจ ไม่สบายใจ ไม่ปลอดภัยเงี้ย หาผู้ใหญ่นะคะ ที่ไว้ใจได้ เชื่อใจได้นะคะ ถ้ามีคนแปลกหน้าเนี่ย พยายามชักชวนเราให้แบบไปไหนด้วยนะคะ แล้วก็ เราก็ควรจะบอกผู้ใหญ่ บอกพ่อแม่ บอกคุณครูนะคะ ให้ทราบทันทีนะคะ ถ้า เราเนี่ยโดนกระทำจากคนแปลกหน้า หรือคนที่เราไม่รู้จักในครอบครัวเนี่ย เรามีสิทธิ์นะคะ ที่จะดำเนินการกับเขา มีสิทธิ์ที่จะแจ้งให้ผู้ใหญ่ของเราทราบ เพราะว่าคนแปลกหน้าเหล่านั้นไม่มีสิทธิ์ที่จะมายุ่งเกี่ยวหรือมากระทำอนาจารหรือมาละเมิดกับเราได้นะคะ สรุปก็คือการสัมผัสหรือว่าการจับต้องของสงวนอวัยวะต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะจากพ่อแม่ครอบครัวหรือใครก็ตามทีถือเป็นการละเมิดสิทธิในร่างกายของเด็ก หรือแม้กระทั่งถ้าไม่ได้จับแต่อย่างคลิปวิดีโอนี้มีการ เอาข้อมูลของเราไปเผยแพร่ทางโลกออนไลน์ ก็ถือว่าเป็นการละเมิดเช่นเดียวกัน ข้อมูลตรงนี้นะคะ ให้เด็กๆไว้เป็นความรู้ในการเอ่อเขียนประกอบในการพูดแสดงความคิดเห็นนั่นเองนะคะ เดี๋ยวจะมีใบงานให้เด็กๆตามนี้เลยนะคะ แล้วก็ เด็กๆก็มาแบ่งกลุ่มกันก่อนในช่วงนี้นะคะ ก็จะให้แบ่งกลุ่มกลุ่มละสี่คน แล้วก็ระดมความคิดเห็น แล้วก็ตอบคำถามตามที่ครูกำหนดก่อนนะคะ ในชั่วโมงหน้าค่ะ เราจะนำข้อมูลนี้มานำเสนอหน้าชั้นเรียน แล้วก็มีการเอ่อแสดงความคิดเห็นร่วมกัน มีการเสนอแนะ แล้วก็ถ้าเหตุการณ์มันเกิด เราอาจจะต้องหาวิธีการแก้ไขร่วมกันนะคะ ว่าสิ่งใดคือสิ่งที่ถูกต้องที่สุด แล้วก็เป็นประโยชน์กับพวกเราทุกคนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเด็กๆเกิดเหตุการณ์ในลักษณะนี้ หรือว่ารู้จักนะคะ เพื่อนที่โดนคุกคามในลักษณะดังกล่าว ก็ให้แจ้งกับคุณครู หรือว่าคุณพ่อคุณแม่ หรือว่าผู้ปกครองของเราให้ทราบทันทีนะคะ ถือว่า เรา โดนเขาละเมิดสิทธิของเราค่ะ สำหรับในวันนี้ค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะ สำหรับการเขียน หรือการพูดแสดงความคิดเห็น เด็กๆก็จะต้องเขียนออกมาก่อนค่ะ ในวันนี้นะคะ คุณครูภาษาไทยหัวใจเกินร้อยจากกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ก็ต้องขอลาเด็กๆไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ สำหรับในวันนี้ สวัสดีค่ะ